ดีค่ะ มาค่ะ วันนี้อ่อมไก่ใส่หมากอึ ข้าวเจ้า อ่อมไก่ใส่หมากอึแล้วค่ะ ผักชีลาวหลายๆ จักไปไสเบิดหลายๆ หมากอึหวานๆ หวานมันขนาดหมากอึ กินกับข้าวเจ้า ข้าวเหนียวนี่คงสิกินเบิดติ๊บพู้นแหละ ฮ้อนๆ เลย ข้าวก็ฮ้อน อ่อมก็ฮ้อนนะ ทำเองนะ อร่อยสุด ความนัวอยู่ในมือเลย ใส่หลายแซ่บหลาย งานก็หลายอยู่ แต่ว่าหากอยากเฮ็ดกินนะ มันหาซื้อบ่ได้ยามนี้ มันมีแต่ยามแลง ยามเช้าต้องเฮ็ดกินเอง หมากอึถืกถืก แซ่บนัว พริก 2 เม็ดนะ พอดีเลย ไม่เผ็ดมาก ข้าวก็ฮ้อนๆ หมากอึมันๆ มันหวาน ฮ้อน ลวกปาก บ๊ายบาย แซ่บหลาย